ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอสุขสำราญ รายงานผลการดำเนินงาน ประจำปีงบประมาณพุทธศักราช 2566 ภายใต้การบริหารของนายอุเทน น้อยแผลงครู รักษาการในตำแหน่ง ผู้อำนวยการ กศน.อำเภอสุขสำราญ ปฏิบัติหน้าที่ผู้อำนวยการศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอสุขสำราญ ได้ดำเนินการจัดการศึกษานอกระบบ และการศึกษาตามอัธยาศัย ตามนโยบายและจุดเน้นการดำเนินงานของกระทรวงศึกษาธิการ และกรมส่งเสริมการเรียนรู้ มีผลการดำเนินงาน ดังนี้ การเรียนรู้เพื่อคุณวุฒิตามระดับได้แก่ การจัดการศึกษาสำหรับผู้ไม่รู้หนังสือหรือลืมหนังสือ เป้าหมายทั้งปีจำนวน 7 คน ผลการดำเนินการจำนวน 11 คน ส่งเสริมการอ่านและเพิ่มอัตราการรู้หนังสือของคนไทยให้สามารถอ่านออกเขียนได้ การศึกษาขั้นพื้นฐาน ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอสุขสำราญได้ตระหนักและเห็นความสำคัญของการจัดการศึกษานอกระบบ ระดับการศึกษาขั้นพื้นฐาน เพื่อให้ผู้ที่ขาดโอกาส พลาดโอกาสและได้โอกาสทางการศึกษา ได้เข้าถึงการศึกษาอย่างมีคุณภาพ ในปีงบประมาณพุทธศักราช 2566 มีนักศึกษาจำนวนทั้งสิ้น 927 คน โดยแบ่งเป็นภาคเรียนที่ 2 ปีการศึกษา 2565 จำนวน 461 คน และภาคเรียนที่ 1 ปีการศึกษา 2566 จำนวน 466 คน และผู้สำเร็จการศึกษาในปีงบประมาณพุทธศักราช 2566 จำนวน 133 คน ซึ่งได้จัดกระบวนการเรียนรู้ตามหลักสูตรการศึกษานอกระบบระดับการศึกษาขั้นพื้นฐานพุทธศักราช 2551 จัดการเรียนรู้ในศตวรรษที่ 21 โดยจัดการเรียนการสอนแบบ Active Learning เป็นกระบวนการเรียนการสอนที่เน้นให้ผู้เรียนมีส่วนร่วมมุ่งพัฒนาให้ผู้เรียนสู่ความเป็นคน คิดเป็นโดยเน้นพัฒนาทักษะ การแสวงหาความรู้ ประยุกต์ใช้ความรู้และสร้างองค์กรความรู้สำหรับตนเอง และชุมชนสังคม ทั้งนี้กศน.ตำบลกำพวนได้รับรางวัลระดับดีเด่นในการคัดเลือก กศน.ตำบลต้นแบบดี พรีเมียม พลัส ระดับจังหวัดระนอง ประจำปีงบประมาณ พุทธศักราช 2566 การจัดกิจกรรมพัฒนาคุณภาพผู้เรียนในด้านต่างๆ ให้มีประสิทธิภาพ ประสิทธิผลคุ้มค่า เกิดประโยชน์สูงสุดต่อผู้เรียน ดังนี้ได้แก่ กิจกรรมพัฒนาวิชาการเพื่อพัฒนาให้ผู้เรียนมีพื้นฐานความรู้เพียงพอกับการศึกษาในแต่ละระดับ และพัฒนาผู้เรียนให้มีความรู้ ความสามารถทางด้านวิชาการเพิ่มมากขึ้น ได้แก่โครงการเสริมสร้างการเรียนรู้เพื่อพัฒนาคุณภาพชีวิตกับ กศน.ในยุคศตวรรษที่ 21 โครงการเสริมสร้างทักษะผู้เรียนทางด้านคณิตศาสตร์และการสื่อสารภาษาอังกฤษ โครงการเสริมสร้างความรู้และฝึกทักษะกระบวนการทดลองทางวิทยาศาสตร์ Science Show จากการจัดกิจกรรมพัฒนาด้านวิชาการ ส่งผลให้มีนักศึกษาระดับม.ต้น เข้าร่วมแข่งขันตอบคำถามสารานุกรมไทยสำหรับเยาวชน ได้รับคะแนนสูงสุดอันดับหนึ่งในกลุ่มอันดามัน และยังมีนักศึกษาระดับม.ต้น มีความสามารถร่วมประกวดโครงงานวิทยาศาสตร์และการแสดงทางวิทยาศาสตร์ Science Show ประจำปีงบประมาณ 2566 ณ ศูนย์วิทยาศาสตร์เพื่อการศึกษาตรัง ได้รับรางวัลชมเชย กิจกรรมพัฒนาทักษะชีวิตเพื่อให้มีความรู้ความเข้าใจ มีเจตคติ ค่านิยมที่ถูกต้องและมีทักษะความสามารถพื้นฐานที่จำเป็นในการเผชิญปัญหาที่เกิดขึ้นในชีวิต ได้แก่โครงการ White Zone สถานศึกษากศน.ปลอดสารเสพติด กิจกรรมที่แสดงออกถึงความจงรักภักดีต่อสถาบันชาติ ศาสนา และพระมหากษัตริย์ ได้แก่โครงการเสริมสร้างความรู้ผู้เรียนด้านจิตอาสาพัฒนาชุมชน สังคมและสิ่งแวดล้อม โครงการเสริมสร้างความรู้ด้านคุณธรรม จริยธรรมตามหลักปฏิบัติของศาสนาอิสลาม กิจกรรมกีฬาและส่งเสริมสุขภาพ ได้แก่โครงการเสริมสร้างทักษะทางด้านกีฬาการแข่งขันกรีฑาต้านยาเสพติด จากการจัดกิจกรรมกีฬานำนักศึกษาเข้าร่วมแข่งขันกีฬากศน.เกมจังหวัดระนอง และเป็นตัวแทนนักกีฬากรีฑาแข่งขันกีฬากศน.เกมครั้งที่ 6 ระดับภาคใต้ ณ สนามกีฬาติณสูลานนท์ อำเภอเมือง จังหวัดสงขลา กิจกรรมส่งเสริมการอ่านและพัฒนาทักษะการเรียนรู้ ได้แก่โครงการทัศนศึกษาแหล่งเรียนรู้ด้านประวัติศาสตร์ประเพณีวัฒนธรรมของจังหวัดระนอง กิจกรรมส่งเสริมการเรียนรู้เพื่อพัฒนาทักษะอาชีพ เป็นกิจกรรมที่ส่งเสริมให้ผู้เรียนได้ศึกษา เรียนรู้ ฝึกทักษะ และฝึกปฏิบัติด้านอาชีพที่ตนเองสนใจ เพื่อเป็นทางเลือกและวางแผนการประกอบอาชีพและการศึกษาต่อในอนาคตได้แก่ โครงการเสริมสร้างความรู้และฝึกทักษะด้านอาชีพสำหรับนักศึกษา โครงการเสริมสร้างการเรียนรู้และฝึกทักษะการแปรรูปอาหารเพื่อสร้างงานสร้างอาชีพสำหรับนักศึกษา จากการจัดกิจกรรมส่งเสริมการเรียนรู้เพื่อพัฒนาทักษะอาชีพนักศึกษาสกร.อำเภอสุขสำราญ มีโรงเรือนเพาะเห็ดนางฟ้าให้การศึกษาเรียนรู้จำนวนหนึ่งแห่ง การเรียนรู้เพื่อการพัฒนาตนเอง ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอสุขสำราญได้ดำเนินการจัดการศึกษาต่อเนื่อง ประกอบด้วย การศึกษาเพื่อพัฒนาอาชีพ การศึกษาเพื่อพัฒนาทักษะชีวิต การศึกษาเพื่อนาสังคมและชุมชน การจัดกระบวนการเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง มีผลการดำเนินงาน ดังนี้ โครงการศูนย์ฝึกอาชีพกลุ่มสนใจ เป้าหมายทั้งปีจำนวน 129 คน ผลการดำเนินการจำนวน 306 คน อาทิเช่น วิชาการผลิตของใช้จากห่วงถุงเท้า วิชาการแปรรูปอาหารทะเล วิชาการทำน้ำพริกทอดสมุนไพร วิชาการตกแต่งกระเป๋าเพื่อเพิ่มมูลค่า วิชาการขยายพันธุ์พืชท้องถิ่นในจังหวัดระนอง วิชาการแปรรูปปลาข้างเหลือง วิชาการตัดเย็บเสื้อผ้าเบื้องต้น วิชาการเพาะเห็ดนางฟ้า วิชาการทำไข่เค็ม วิชาการตัดเย็บผ้าคลุมโต๊ะ หลักสูตรวิชาการทำขนมไทย เป็นต้น โครงการศูนย์ฝึกอาชีพชั้นเรียน เป้าหมายทั้งปีจำนวน 35 คน ผลการดำเนินการจำนวน 48 คนได้แก่ วิชาการเพ้นผ้าบาติก วิชาการทำขนมไทยและขนมเบเกอรี่ วิชาช่างฝ้าเพดาน และวิชาการเดินสายไฟภายในอาคาร โครงการศูนย์ฝึกอาชีพชุมชน 1 อำเภอ 1 อาชีพ เป้าหมายจำนวน 10 คน ผลการดำเนินการจำนวน 22 คนได้แก่วิชาแปรรูปอาหารทะเล นอกจากนี้ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอสุขสำราญ ได้มีการคัดเลือกผลิตภัณฑ์ต้นแบบให้เป็นผลิตภัณฑ์สินค้าบริการ กศนดีเด่น ประจำปีงบประมาณ 2566 ระดับสำนักงานสกร จังหวัดระนอง ภายใต้โครงการศูนย์ฝึกอาชีพชุมชนได้แก่ ผลิตภัณฑ์ปลากุเลาฝังทราย หลักสูตรวิชาการแปรรูปอาหารทะเล การศึกษาเพื่อพัฒนาสังคมและชุมชน เป้าหมายทั้งปีจำนวน 16 คน ผลการดำเนินการจำนวน 30 คน ได้ดำเนินการจัดกิจกรรม เพื่อให้ผู้เรียนได้เกิดการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ในการพัฒนาสังคมและชุมชนอย่างยั่งยืนได้แก่ โครงการพัฒนาชุมชนและสังคม กิจกรรมการคัดแยกขยะในชุมชน การจัดกระบวนการเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง เป้าหมายทั้งปีจำนวน 4 คน ผลการดำเนินการจำนวน 15 คน ได้ดำเนินการจัดกิจกรรมเพื่อเสริมสร้างภูมิคุ้มกัน สามารถยืนหยัดอยู่ได้อย่างมั่นคง และมีการบริหารจัดการความเสี่ยงอย่างเหมาะสม ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงได้แก่ โครงการจัดการศึกษาเพื่อพัฒนาเศรษฐกิจพอเพียง การเพาะเลี้ยงแหนแดงและหนอนแมลงวันลาย เพื่อลดต้นทุนอาหารสัตว์ โครงการพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมดิจิทัล เป้าหมายทั้งปีจำนวน 60 คน ผลการดำเนินการจำนวน 65 คน ครูกศนตำบล ได้ดำเนินการขยายผลเศรษฐกิจดิจิทัล ให้แก่ประชาชนโดยจัดโครงการฝึกอบรมเชิงปฏิบัติการศูนย์ดิจิทัลชุมชน หลักสูตร การใช้งานโปรแกรมสำนักงาน เพื่อการมีงานทำและการค้าออนไลน์ กลยุทธ์การตลาดเชื่อมโยงจากออนไลน์ และออฟไลน์ และความมั่นคงปลอดภัยทางไซเบอร์ โครงการอบรมภาษาอังกฤษเพื่อการสื่อสารด้านอาชีพ เป้าหมายทั้งปีจำนวน 10 คน ผลการดำเนินการจำนวน 16 คน ฝึกอบรมหลักสูตรภาษาอังกฤษเพื่อการสื่อสารด้านอาชีพ ให้แก่ประชาชนในพื้นที่อำเภอสุขสำราญ สามารถนำความรู้ที่ได้ไปประยุกต์ใช้ในการประกอบอาชีพ และดำเนินชีวิตประจำวัน ผลการส่งเสริมโครงการดังกล่าว ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอสุขสำราญ ส่งคลิปวิดีทัศน์ การใช้ภาษาต่างประเทศสื่อสารด้านอาชีพของผู้เรียนที่เข้าร่วมโครงการ เข้าประกวด ได้รับรางวัลรองชนะเลิศ ระดับจังหวัดระนอง นอกจากนี้ได้มีการจัดกิจกรรมเรียนรู้ต่อเนื่องให้กับผู้สูงอายุตามโครงการ การป้องกันภาวะซึมเศร้าของสมรรถนะทางกาย จิตและสมองของผู้สูงอายุ และมีการสนับสนุนงบบางส่วนจากพมจ.ระนองในการจัดกิจกรรมดังกล่าว เป้าหมายทั้งปีจำนวน 160 คน ผลการดำเนินการจำนวน 160 คน ได้แก่ โครงการพัฒนาทักษะ ผู้สูงอายุ และผู้ดูแลผู้สูงอายุใน 4 มิติ กิจกรรมฝึกอบรมผู้สูงอายุสมัยใหม่ กายใจสมาร์ท และโครงการพัฒนาคุณภาพชีวิต ผู้ด้อยโอกาส ผู้พิการ ผู้สูงอายุ และประชาชนทั่วไปเพื่อสร้างงานสร้างอาชีพรายได้ กาแฟคู่มือระนอง การเรียนรู้ตลอดชีวิต ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอสุขสำราญจัดกิจกรรม ส่งเสริมการอ่านเสริมสร้างการเรียนรู้เพื่อพัฒนาคุณภาพชีวิตกับกศน.ในยุคศตวรรษที่ 21 เป้าหมายทั้งปีจำนวน 2,610 คน ผลการดำเนินการจำนวน 3,069 คน ผ่านกิจกรรมห้องสมุดประชาชน กิจกรรมห้องสมุดเคลื่อนที่สำหรับชาวตลาด กิจกรรมบ้านหนังสือชุมชน กิจกรรมห้องสมุดเคลื่อนที่ กิจกรรมศาลานักอ่าน กิจกรรมรถโมบายเคลื่อนที่ และกิจกรรมอาสาสมัครส่งเสริมการอ่าน ได้จัดกิจกรรมส่งเสริมการอ่านและการเรียนรู้ในรูปแบบที่หลากหลาย มีความทันสมัย ส่งเสริมให้ประชาชนในพื้นที่อำเภอสุขสำราญ มีนิสัยรักการอ่านและการเรียนรู้อย่างต่อเนื่อง การพัฒนาศักยภาพบุคลากร ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอสุขสำราญ ได้ตระหนักถึงความสำคัญในการพัฒนางานด้านวิชาการ พัฒนาครูและบุคลากรทางการศึกษาให้ได้รับการพัฒนาให้มีสมรรถนะตามมาตรฐานวิชาชีพ และสามารถปฏิบัติงานได้อย่างมีประสิทธิภาพ อาทิเช่น โครงการประชุมเชิงปฏิบัติการจัดทำแผนการเรียน โครงการพัฒนาครูและบุคลากรทางการศึกษาด้านการศึกษาด้วยแพลตฟอร์มการเรียนรู้ดิจิทัล โครงการประชุมเชิงปฏิบัติการ ส่งเสริมระบบประกันคุณภาพภายในสถานศึกษา โครงการศึกษาดูงานด้านการเรียนรู้ตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง โครงการประชุมสัมมนาทิศทางการขับเคลื่อนการดำเนินงานส่งเสริมการเรียนรู้สำหรับประชาชนทุกเพศทุกวัยที่สอดคล้องกับพระราชบัญญัติส่งเสริมการเรียนรู้พุทธศักราช 2566 โครงการพัฒนาศักยภาพบรรณารักษ์ เพื่อจัดการศึกษาตามอัธยาศัยที่มีมาตรฐาน โครงการพัฒนาศักยภาพสำหรับผู้ทำหน้าที่เป็นคณะกรรมการสอบสวนของกรมส่งเสริมการเรียนรู้ ตามหลักสูตรที่ กคศกำหนด ประชุมเชิงปฏิบัติการถอดบทเรียนและสรุปผลกิจกรรมโครงการการจัดและส่งเสริมการจัดการศึกษาตลอดชีวิต เพื่อคงสมรรถนะทางกายจิตและสมองของผู้สูงอายุ ประจำปีงบประมาณพุทธศักราช 2566 จากผลการดำเนินงานของศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอสุขสำราญ ประจำปีงบประมาณพุทธศักราช 2566 ได้นำปัจจัยแห่งความสำเร็จ ปัญหาอุปสรรคในการดำเนินงานเพื่อมาพัฒนาและปรับปรุงการจัดกิจกรรมส่งเสริมการเรียนรู้ในปีงบประมาณพุทธศักราช 2567 ให้มีประสิทธิภาพและประสิทธิผลต่อไป
พวกเรา สกร.อำเภอสุขสำราญ จะมุ่งมั่นตั้งใจในการปฏิบัติหน้าที่อย่างเต็มกำลังความรู้ความสามารถ
เพื่อให้พี่น้องอำเภอสุขสำราญได้รับโอกาสทางการศึกษา และการเรียนรู้ตลอดชีวิต อย่างเหมาะสมและมีคุณภาพ